ในตานี้นะครับผม เรามาอยู่ในแชมเปี้ยนลีกด่านอารีนามาเจอกับเคธี่ตัวเดียวกันเลย มาดูกันครับผมว่าเราจะสู้ไหวไหม เรียกไหมเรียกไหมโลกมืดออกครับผม หกเนี่ยบังคับจบ turn เลยนะ เออตัวเนี้ยเล่นสาย victory ก็ดีนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nam game show นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ครับผมดาร์เคธี่เนาะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่ความสามารถของดาร์เคธี่กันก่อนเลยนะครับเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ จาก buff อัญมณีของน้องเองนะครับจะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดเนี่ยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเอ่อพื้นที่โลกมืดเนี่ยนะก็ skill ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับในพื้นที่โลกมืดนะครับจากนั้นพื้นที่โลกมืดก็จะถูกยกเลิกไปนะครับอย่างไรก็ตามฟังก์ชันของการติดตั้งที่สร้างขึ้นในโลกมืดสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ เอออย่างเช่นเออป้ายก่อสร้างเนี่ยสามารถสร้างบนพื้นที่โลกมืดได้นะครับแต่ถ้ามาตกที่ป้ายก่อสร้างในที่ในขณะที่มีโลกมืดอยู่ก็จะไม่แสดงผลเนาะเพราะว่าโลกมืดเนี่ยทำให้ skill ไม่แสดงผลนะครับ ไม่สามารถติดตั้งคอนเสิร์ตในพื้นที่ที่มีเอฟเฟกต์โลกมืดได้นะครับอ่าก็จะติดตั้งโลกมืดเนี่ยในหนึ่งเอ่อพื้นที่นะครับที่ติดกันนะหน้าหลังนะครับรวมถึงพื้นที่ที่เราตกด้วยนะครับเอิมข้อยกเว้นการแสดงผลเนี่ยคือเราจะไม่สามารถสร้างบนพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษแล้วก็พื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ใน turn ของเรานะครับผมเมื่อเราตกที่ landmark ตัวเองนะก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดเหมือนเดิมนะครับในพื้นที่ดังกล่าวเนาะอันนี้จะติดตั้งแค่ในพื้นที่ที่ตกเนาะไม่ติดตั้งพื้นที่หน้าหลังนะครับในกรณีนี้นะต่อมานะครับความสามารถต่อมาของน้องดาร์เคธี่นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกแสดงผลนะครับถ้าไม่แสดงผลเนี่ยก็จะเติบโตบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกคืออะไรนะครับเราจะได้ buff ด้านล่างนี้เนาะ ก็คือจะเพิ่มความแข็งแกร่งโลกมืดของเราเองเนี่ยเออเป็นพื้นที่เปลวไฟสีดำนะครับจะอยู่เป็นเวลาสอง turn เนาะแล้วก็จะรับเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ฝ่ายตรงข้ามจะใช้กับเรานะเอฟเฟกต์อันตรายคืออะไรก็อย่างเช่นทำลายเสานะครับเอฟเฟกต์ผลกระทบเอฟเฟกต์เอ่ออะไรก็ตามที่มันอันตรายต่อเราเช่นเอ่อเพิ่มค่าผ่านทางบนหัวอะไรเงี้ยที่มันอันตรายนะครับอันไหนอันตรายคือเอฟเฟกต์อันตรายหมดเลยเนาะเมื่อตก landmark ของเรานะครับเอ่อก็เออไม่ใช่สิเมื่อเราเนี่ยตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามในขณะที่เอฟเฟกต์ปลุกพลังใช้งานอยู่เนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังร่างเงาของฉันแบบสุ่มนะอันนี้ก็จะเหมือนกับนาเดียเนาะที่กลับเงานะครับยกเว้นท่าผ่านทางและกลับเงาแล้วก็พื้นที่เปลวไฟสีดำนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ย ขโมย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble นะครับเออไม่สามารถแสดงผล skill นะครับการก่อสร้างนะครับการซื้อต่อเนาะโอกาสเสาของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดออกนะก็คือจะบังคับจบ turn ทันทีถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกที่พื้นที่เปลวไฟสีดำเนาะก็คือพื้นที่โลกมืดที่ถูกปลุกขึ้นนั่นเองนะครับ จำนวน turn เนี่ยจะถูกลดลดลงนะครับเอ่อเมื่อสิ้นสุด turn ของเรานะครับก็คือเมื่อถึง turn ของเราเนี่ยก็จะลดจำนวน turn ลงมานะครับเออประมาณนี้เนาะแล้วก็ความสามารถต่อมาเนาะเมื่อเราตก landmark นะครับหรือว่าก่อสร้างนะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างร่างเงาเนาะเมื่อเราตกที่ร่างเงาของเราเองเนี่ยจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มเนาะนี่จะเป็น skill คร่าวๆของดาร์เคธี่ไม่คร่าวหรอกอันนี้จัดเต็มเลยนะกี่นาทีไม่รู้เนาะ จี้เครื่องรางที่เราจะใช้กับดาร์คเคธี่นะครับก็จะมีหมวกไทเทเนียมเนาะเอิมสีทองอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเนาะอันนี้เอาไว้สร้างแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็ไพ่ทาโร่ดาร์คแบร์นะครับชิ้นสุดท้ายเป็นบอลทองในตำนานถ้าใครมีรองเท้าโล่นะอันนี้แนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าโล่แทนนะครับอันนี้นะถ้าใครมีหมัดเอิมของราชาเนรเทศนะครับให้ใส่แทนไพ่ทาโร่หมีมันจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
คิดว่านะมันเป็นเซตที่ผมคิดไว้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแข็งแกร่งหรือเปล่าแต่เซตนี้ก็น่าจะไหวแล้วล่ะนะครับ เออส่วน buff ของน้องเคธี่นะครับ buff นี้จะอยู่เป็นเวลาสอง turn นะครับอ่าความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับจะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มครับ landmark ของเราจะเพิ่มขึ้นเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีนะครับเอ่อสองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn เนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังเกาะล้านเนาะสองครั้งอันนี้เขาย้ายไปนะไม่ใช่เราย้ายนะครับ เออเราไม่ไปอยู่แล้วนะครับ โอเคเราไปดูในเกมดีกว่านะครับ let's go
ก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณอเล็กเนาะที่แบ่งปันเพชรมาให้ผมเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับจากแพ็กเกจแบ่งปันเพื่อนเนาะไม่ทราบว่าได้ติดตามช่องผมอยู่หรือเปล่านะครับแต่ส่งเพชรมาให้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้การเอ่อแบ่งปันแชร์ให้เพื่อนแบบนี้นะครับให้สมหวังได้ติดเว้นนะครับในทุกๆอีเวนต์เลยนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ อ่ารับไปครับผมขอบคุณอเล็กนะครับ ขอบคุณมากครับ ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่ในแผนที่สวนผลไม้เนาะ ที่เงียบกริบ <laughs> แผนที่อะไรเงียบกริบเอฟเฟกต์ไม่มีเลยนะครับเอามีนี่ เอฟเฟกต์มันแบบ เอฟเฟกต์ปกติอ่ะมีเอฟเฟกต์พื้นฐานแต่เอฟเฟกต์เฉพาะของแผนที่ไม่มีเนี่ยตกที่วาล์วน้ำเงียบกริบน้ำไหลออกมาแบบเงียบกริบ อ่านี้เป็น buff นะครับอ่านี่ร่างเงาเราออกเนาะ สวยป่ะร่างเงา สวยได้ไงล่ะตัวนี้ก็ต้องสวยกว่าสิ โดนหลุมดำครับแต่ว่าเราไม่กลัวเนาะ บอกเลยครับเจอคนแบบนี้เราสบายมากของเคที่เราสู้ไหวอยู่แล้ว แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหวังว่าจะไม่เหมือนนาเดียนะเรียกอะเรียกฝ่ายตรงข้ามเปอร์เซ็นต์เยอะมันชอบไม่ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรียกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย บางทีไม่ออกเลยนะตก สามสี่ รอบนะครับ โอเคป่ะ ตาเราออกลงละ ถอยสี่ออกสองถ้าเต่าดีทุกอย่างคือดีหมด นี่ท่าทอยก็สวยอยู่ ไหลไม้ไม่ออกนี่นะครับผมพื้นที่เปลวไฟ ไม่ใช่พื้นที่โลกมืด ตอนนี้นะครับอ๋อตอนนี้เป็นพื้นที่เปลวไฟแล้วเนาะ ถ้าเป็นพื้นที่เปลวไฟเนี่ยเราจะได้เอ่อ buff มาเยอะแยะอย่างเงี้ยคือพื้นที่เปลวไฟนะครับ คือมันเป็นร่างเดิมเนี่ยมันไม่ได้แปลงร่างจากเดิมใช่ไหมล่ะ อยากให้แปลงร่างจัง สองสี่ครับผม ว่าแล้วทอยลูกสาว เอิม คืออะไรนะ ไม่ออกนะครับ จะอะไรซะอีกล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืมเอาอะไรมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันออกออกน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะสิบสองครับผมหมวกเรา คือว่าจะมีอะไรออกให้เราบ้างไหม อย่าบอกนี่จะแพ้ตัวนี้ เดี๋ยวเขาอาจจะสร้างแลนด์มาร์คครับ แย่มากครับผม ตัวใหม่ skill skill แบบเกมมันแบบ นะหมวกก็ไม่ออกแปลงสร้างแลนด์มาร์คก็ไม่ออกนะครับ ตกที่ล่างเงาก็ไม่เรียกฝ่ายตรงข้าม เนี่ยถึงตัวเราจะเปอร์เซ็นต์มากแค่ไหนนะครับขอให้รู้ไว้ว่าถ้าเกมไม่อวยเราคือแพ้อย่างเดียวเนาะ แพ้แล้วครับ
สิบสอง ไม่นะ ว้าดวงไม่ดีเลยแฮะ
ในตาต่อมานะครับผมเราก็มาเจอกับบีฮันยองรังนะครับราชานักรบ ในแผนที่อารีนาแผนที่ที่คิดว่าดีที่สุดดีกว่าผลไม้นะครับเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เล่นแล้วสนุกนะครับมีเสกเอฟเฟกต์อ่ะ ก็จี้เครื่องรางของบีฮันยองรังนะครับก็นี่เลยนี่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 รองเท้านี้แหละ ช่วยป้องกัน เอ่อเคธี่ได้ดีมากใครมีรองเท้านี้เอามาป้องกันเคธี่ได้ดีนะ เพราะว่าเคธี่เนี่ยตกเงาตัวเองไม่ค่อยจะออกไงเออกว่าเราจะทำลายป้องกันเขาเนี่ยมันก็ยากครับผม อ่านี่นะครับไม่ออกเติบโตไปหกสิบนะเมื่อฝ่ายตรงข้าม Star Landmark อันนี้เป็น skill buff นะครับ เสียงเพลงน่าจะไม่ดังไปนะ เอิมเขา recharge เนาะ อ่านี่ครับผมเข้าคุกไปแต่นี่เป็น buff เนี่ย มาเอฟเฟกต์ผลกระทบ recharge นะแต่จะโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบ ไปครับผมสิบสองออกสิบ หมวกนี้เอิม เมื่อไรหมวกใหม่หมวกที่เปอร์เซ็นต์สูงๆจะมา หมวกนี้เปอร์เซ็นต์ต่ำต่ำ ก็ไม่ต่ำตั้งห้าสิบกว่า โอ้ไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะหกไปสิหก คือตัวเนี้ยถ้าเขาพกโล่มาเนี่ยเราต้องรีบจัดการเขาไม่ได้นะครับ ต้องรีบเลยอย่ามัวสร้างเงารีบจัดการนะครับก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสเนาะเพราะว่าโล่เขาเยอะไป
พิธีมอบรางวัล
อ่ะสองครับผม คือว่า หมวกยังไม่ออกให้เราเลยนะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มามาเรียกไหมเรียกปะ ไม่เรียก แปดสิบเปอร์ไม่เรียกไม่ใช่ป้องกันเขาออกนะแต่มันไม่เรียก
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่แหละประสิทธิภาพครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์
Double สอง
ไหนยูไหนดูบีฮันยองครับผม ของเขา recharge แค่
เสี่ยงดวง
กี่เปอร์ recharge อีกแล้วนะกี่เปอร์นะ recharge นะ recharge แค่สิบเปอร์ติกเหาะเหินหกห้าติกเออ
สร้างแลนด์
ของเราแปดสิบไม่ติกนี่ครับผมเปอร์เซ็นต์เยอะไม่ออกหรอกเรื่องปกตินะเกมเนี้ย มาเล่นแล้วก็
สอง
มันควรจะออกไหมตัวเปอร์เซ็นต์เยอะ
การเลือกพื้นที่ที่จะ
มาออกไหมเนี่ยเขามีโล่แล้วจะข้อเสียเห็นไหม ก็เลยต้องที่ผมแนะนำให้ใส่หมัดเตะมาเนี่ยเพราะว่าเอามาทำลายโล่เขาเนี่ยเข้าใจไหม เพราะว่าเออมาหวังเรียกอย่างเงี้ยจะไม่ไหวครับแล้วเราก็ต้องมีโล่ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเจอตัวเดียวกันเนี่ยเราจะลำบากเอาเนาะ แต่ผมไม่มี รอเลหลังครับรอเลหลัง เลหลังรอบนี้มันต้องปิด มาเรียกไหมเขาเหลือป้องกันนะครับผมแล้วบอลบอลท้องติดครับผม เออมาเรียกเขาออกมาตรงนี้ครับ แล้วไม่เรียก ไม่เรียก ป้องกันเขาหมดแล้วนะอันเนี้ย
เจ็ด
อ่าเขามอบตัวเลยครับผมตอนนี้ เอฟเฟกต์ผลกระทบครับผม แล้วก็ skill ยกเว้นค่าผ่านทางเนี่ยอะไรจะไม่แสดงผลนะเพราะว่าเขามาตกพื้นที่เปลวไฟของเรานะครับ
นักลงทุน
อ่าตอนนี้มันเป็นเปลวไฟเนาะ
มาดู
ในตาต่อมานะครับผมเรามาอยู่ในแผนที่เมอร์สแรงนะครับมาเจอกับ
ได้เล่นเป็นคน
เนวาระ ขอเจอตัวโหดๆหน่อยไม่ได้เหรอ
เมิร์ชแลนด์เมืองใหญ่
นี่แผนที่ที่ดีต้องมีเสียงภาคภาษาไทยนะครับ ก็จี้เครื่องรางเซ็กมาตรฐานอันนี้อันนี้อะไร
สอง
ซ่อนจดหมายเหรอ มา มาดูกันอุ้ยเราสู้ได้อยู่แล้วนะครับผม
สร้างแลนด์
บอกเลยเขาไม่มีป้องกันแบบนี้เนาะมียกเว้นข้ามประทานซึ่งเราจะได้เห็นความสามารถของพื้นที่ พื้นที่โลกมืดเราแหละเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกถึง skill จะไม่แสดงผล
สร้างแลนด์
อ่ะซ่อนอะไรมาตามไม่ออกเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอจี้เอ้ยจี้นี้เข้าแล้วนี่หว่า
เจ็ด
จี้บัฟของไอ้นี่เข้าเอ้ยยังยังไม่เข้าเนาะ
ตาฉันแล้ว
เอิม เอาอะไรดีทำลายไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวเขาจะ victory เอาเนาะเลือกอันนี้เอา อันนี้เป็นความสามารถของไพ่ทาโร่มีนะครับ
สิบสอง
เอิมปกติ ถ้าเป็นไปได้อย่าเสี่ยงทอยสิบสอง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อย่าเสี่ยงทอยสิบสองนะ เพราะว่าหมวกรู้ตัวว่าหมวกไม่ดีก็อย่าเสี่ยง
สร้างแลนด์มาร์ค
สิบสองครับผม
สิบ
ได้เบิ้ลสิบครับ ถือว่ายังดี มีออฟเบิ้ลใส่มาด้วยน่าจะดีนะตัวเนี้ย เบิ้ลบ่อยๆ สร้างพื้นที่ต้องสาบบ่อยๆ ไม่ใช่พื้นที่ต้องสาบ ถ้าเรียกพื้นที่ต้องสาบ ก็คือพื้นที่อันนี้นะ บางทีมันติดจากเกาหลีไง บอลทองติดครับผม มาเรียกครับ เรียกมาครับผม มาครับ เอฟเฟกต์ไม่แสดงผล ยกเลิกโอกาสเต่าด้วย เห็นไหม คือเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาตกพื้นที่เปลวไฟเนี่ย จะแบบบังคับจบ turn ทันทีถึงฝ่ายตรงข้ามจะเบิ้ลอยู่ก็ตาม สมมติทอยเบิ้ลสองมาตกเนี่ย ก็จะทอยต่อไม่ได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ แต่เขาคงไม่มาตก
ตาฉันแล้ว
แต่ถ้าเล่นกับ เอ่อ จี้ไอเนี่ย จี้ก่อนหน้าเนี้ย ค้อน teleport เออ อันนั้นอ่ะจะแบบ สร้างพื้นที่ต้องสาปให้แบบทั้ง map ให้ฝ่ายตรงข้ามแบบหัวร้อนเลย ขายเมืองครับผม skill เขาไม่แสดงผลอยู่แล้วเนาะ
ยอด
นี่เจ็ดบีครับผม คือตัวนี้เก็บแต้มได้ดีมาก
ลงทุน
ในตานี้นะครับผม เรามาอยู่ในแชมเปี้ยนลีกด่างอารีนามาเจอกับเคธี่ตัวเดียวกันเลย มาดูกันครับผมว่าเราจะสู้ไหวไหม จี้เครื่องรางเขาก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเขาชนะเราก็จำเซตจี้เครื่องรางนี้ไว้ให้ดีนะครับ อาจจะมีประโยชน์ อาจจะมีประโยชน์นะครับ มีอัญมณีด้วย แต่เรามี buff นะครับ ต้องเล่นในแชมเปี้ยนลีกจะมันเนาะ มามาเคธี่ก็เคธี่ เอ้ย ออกดีไปเป้าของของเราออกให้ดีอย่างนี้นะ นี่ซ่อนอะไรมาตามครับผม เฮ้ย แต่พื้นที่ โลกมืดของฝ่ายตรงข้ามไม่ออกเลยเนาะ น่าสงสารจัง เอ้ย นี่จะได้แล้วหมดเลยหรือไง อย่าออกนะ ไม่เหลือ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่งยานเขา ของเราจะออกไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อย่าหวังเลยของเราน่าจะไม่ออก ของเราน่าจะไม่ออกแน่เลยทอยสี่ครับผม
Double สี่
ฝ่ายตรงข้ามออกดีเกินหน้าไม่ได้ไหนของเราของเราว่าไงของเรา เฮ้ยออก อย่างนี้สิถึงว่า ยุติธรรม นี่พื้นที่ไอ้นี่เขาออกแล้วครับผม พื้นที่โลกมืดออกหน่อย โลกมืดไม่ออกถ้าโลกมืดออกเรียกตัวเดียวกันมาเนี่ย skill เขาก็จะไม่กลับเงานะเพราะว่าเรามีโลกมืดที่ป้องกันอยู่ ไม่ออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เรียก เรียกไหมเรียกไหมโลกมืดออกครับผม อ่า skill เขายกเว้นค่าผ่านทางไม่ได้แน่นอนครับแบบนี้เอฟเฟกต์ผลกระทบครับ ตัดไกด์ครับผม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เฮ้ยยอมง่ายไปเปล่านี่แชมเปี้ยนลีกเด้อ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้ยแชมเปี้ยนลีกยอมง่ายจัง
มาดูกันว่า
ในตาสุดท้ายนะผมเราก็มาเจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่
ดาร์คเคธี่เหมือนกันเลย ไหนดูซิว่าเราจะรอดไหม อ่านี่นะเป็นเซตที่ผมแนะนำนะครับผมเซตเซตนี้นะถ้าเขาชนะเราได้คือเซตนี้ดีนะครับผม จำไว้นะเซตนี้เป็นเซตที่ดีเอิมเนี่ยมาเตะนะดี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 มากเลยเซตนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าเห็นไหมอันนี้จะป้องกันการขุดแรงไม้ไม่ได้นะครับ
Double สอง
ต้องเล่นในแชมเปี้ยนลีกถึงจะมัน เนี่ยตอนเนี้ยเอิมถ้าเรื่องของจี้เครื่องรางนะเราเสียเปรียบเพราะว่าอะไรเพราะว่าการป้องกันของเราน้อยมากนะครับ เราก็ลืมส่องเขาเนาะ ส่องแล้วแต่ว่า ดูไม่ทั่วนะครับ
Double สอง
อ่าเลือดเอฟเฟกต์ผลกระทบมาออกไหมครับผมอ่าออกครับผม เราต้องเจาะโล่เจาะป้องกันด้วยเอ้ยเขามี buff เหมือนเราด้วยว่า
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับผมเป็นไงครับแปดสิบเปอร์
สิบสอง
อยากจะร้องให้ ช่วยออกให้หน่อยเถอะ แปดสิบเปอร์นะเฮ้ย
เจ็ด
เจ็ดครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาออกได้ไง เอาไงดีขอแรงมาร์คขอแรงมาร์ค
ที่จะย้าย
ถ้าเรา นี่ครับผมออก เปลี่ยนเป็นพื้นที่เปลวไฟเรียบร้อย
สอง
เปลวไฟสีฟ้านะ ก็สังเกตง่ายๆครับเปลวไฟเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแผ่นดินที่แยะออกเนาะอันนี้จะเป็นแบบ เออเหมือนแอ่งโคลนโคลนธรรมดานะครับ ก็ดูง่ายๆแค่นี้ เอาเอาเอาจะมา victory เราได้ไงอะฮะ สิบสองไปครับ
สิบสอง
ถ้าเราตกเนี่ยบังคับจบ turn เลยนะ เออตัวเนี้ยเล่นสาย victory ก็ดีนะครับเพราะว่าอะไร เนี่ยเหมือนเราจองพื้นที่ไว้อะใช่ไหม
แล้ว
เออเนี่ยเป็นการจองพื้นที่นะอย่างเงี้ยดีนะครับ จองพื้นที่ไว้คล้ายๆกับดาร์คซิกเลยอะฝ่ายตรงข้ามมาแตกเมยไม่ได้อะ เออลองเอาไปเล่นสาย victory ดูนะทุกคน
Double
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โดน victory เราทำอะไรอยู่เนี่ย แย่จัง ก็เล่น victory ก็ดีนะตัวนี้
ชนะแล้วเชียว
เกือบแล้วเชียว ก็สรุปเลยนะครับผมตัวนี้เนาะเป็นตัวที่เอ่อ มี skill หลายๆอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วเนาะสามารถ เล่นได้ง่ายแล้วก็ เอ่อต้องมีจี้แบบโจมตีเขาด้วยนะครับอย่างหมัดเตะอะไรพวกนี้เพื่อสลายโล่เนาะถ้าเราไปเจอโล่อะไรพวกนี้เราก็จะแบบเลือกเขายากนิดนึงนะครับแล้วก็มีอีกวิธีนึงเนาะเคที่ตัวนี้นะครับเอาไปเล่นสาย victory อย่างที่บอกไปเมื่อเตะเกมก่อนหน้านี้ก็คิดว่ามันน่าจะเล่นได้ดีอยู่นะเพราะว่ามีพื้นที่ต้องสาบพื้นที่ที่สามารถป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมาตกแล้วก็ซื้อต่อระได้นะครับเพราะว่าจะบังคับจบ turn ใน ขณะเราปลุกพลังนะ ก็ได้ทั้งวิกทั้งลมนะเราแจกเป็นสาย balance ก็ได้นะลอง ลองแจกหลายๆเซตดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับและกับหลายๆคนเนาะ ก็ขอให้ คนที่ยังไม่ปิดเว้นปิดเว้นนี้ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะใครกดติดตามให้ผมแล้วขอขอบคุณมากๆนะครับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ